ไตรโครเดอร์ม่าชนิดผง ตราผึ้ง ใช้สำหรับป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา อาทิเช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดตากบ ราแป้ง ราเขม่า อัตราส่วนการใช้งาน ไตรโครเดอร์ม่าชนิดผง ขนาด หนึ่งจุดสองห้า กรัม หรือ ครึ่งช้อนชา ผสมน้ำเปล่าสะอาด หนึ่ง ลิตร ฉีดพ่นช่วงเย็นของวัน การใช้งานเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรค ควรใช้ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน หากพบการแพร่ระบาดของโรคแล้ว ให้ใช้ซ้ำทุก สามถึงห้า วัน หลังการใช้งาน หากมีฝนตก ให้ใช้ซ้ำทันทีหลังฝนหยุดตก และไตรโครเดอร์ม่าชนิดผงตราผึ้ง เป็นหัวเชื้อเข้มข้น สามารถนำไปขยายเป็นหัวเชื้อสดใช้งานได้ โดยการนำข้าวเสาไห้มาหุงให้สุก จากนั้นตักข้าวเสาไห้ใส่ถุงร้อนทิ้งไว้สักครู่ ให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย นำเชื้อไตรโครเดอร์ม่าชนิดผงตราผึ้งเพียงปลายช้อนชา ลงไปคลุกกับข้าวให้ทั่ว จากนั้นมัดปลายถุงให้แน่น และนำเข็มเย็บผ้าเจาะรูเล็กๆ ประมาณ สามถึงห้า รู ที่ปลายถุงเพื่อให้มีอากาศถ่ายเท และนำถุงที่คลุกไตรโครเดอร์ม่าแล้ว ไปแขวนไว้ในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเท เมื่อครบ เจ็ด วัน สังเกตเห็นเชื้อไตรโครเดอร์ม่าเป็นสีเขียวขึ้นที่เม็ดข้าว ให้คัดนำไตรโครเดอร์ม่าที่ไม่พบการปนเปื้อนเชื้อราสีอื่นหรือแบคทีเรียไปใช้งานได้